นี่คือโรงเรียนมัธยมในจังหวัดแพร่ที่มีประวัติมาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี สร้างผลงานที่โดดเด่นมาแล้วมากมาย ทั้งวิชาการ ดนตรี การเต้น ศิลปวัฒนธรรม และเรื่องของกีฬาที่ไม่เป็นสองรองใคร และนี่คือการแข่งขันกรีฑาสีที่จะแสดงความรักความสามัคคีของลูกพิริยะทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเล่นเกมแห่งความมันไปกับสุดยอดรายการกีฬาสีในจังหวัดแพร่ที่ทุกคนรอคอย เพราะนี่คือ BEWZONE Channel School Sports Day Season เก้า สนามที่ สอง กรีฑาสีผึ้งน้อยเกม โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่